ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้ก็เรามาอยู่กันที่ บ้านพี่มานนะคะ วันนี้มารับหมูแบรนด์นะคะ ไหน สวัสดีครับ เอ๊ะ
สวัสดีครับ
โอ้น้ำไม่ได้อาบอีกใช่ไหมนี่ เอ๊ะแต่เมื่อวาน ไม่ยอมอาบน้ำครับ
เมื่อวานอาบน้ำฮะ
สวัสดีครับโอโต้
สวัสดี
สวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับก่อน ดูอะ
คุณโด
ไหนเตรียมตัวหรือยัง
คุณมาร์ค
เฮ้ยดวง <laughs> เท่าทารก
ไปอยู่ไป
เฮ้ เท่าทารกเอาเท่าทารกเข็นเท่าทารกสิโต้
เข็นมาละเข็นไปเลยหนึ่ง
เข็นไปเทน้ำสระเลย
เทน้ำสระด้วยนะ
อีอ้วนอีอ้วน
เฮ้ยอีอ้วนเอาเข็นเท่าทารกเออรถเหยียบเลย
เออเอา
โอ้ย
เข็นข้าวหลาเข็น
ไปไหนไหนข้าวต้ม กินหรือยังกินหมดกี่อันแล้ว
หนึ่ง
อืม
จริงไหมยาย
ใช่บ่หนึ่งอัน ใช่ไหมยาย
ใช่ไหมยาย
กินหมดหนึ่งอันไหม
มันนี่
ฮะ เอามาดูกันนี่คุณยายวันนี้ห่อข้าวต้มไว้แล้ว
เออจ่าเลยจะปูปูจิ้วแล้วจะเวียนมาอยู่
นี่ กำลังต้มอยู่นะคะกำลังต้มอยู่ข้าวต้ม
เจ้าเกิน
นี่เรามารับหมูแบนพร้อมกับเมาข้าวต้มด้วยนะคะ อืม ไหนอันนั้นสุกแล้วใช่ไหม
อืม
อันนี้สุกแล้วค่ะอันนี้หมูแบนเราชิมไปแล้วใช่ไหมคุณยาย
ชิมแล้ว
หมูแบนชิมไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราให้หมูแบนเตรียมตัวเก็บสัมภาระ ไปบ้านตากลางกันนะคะตอนนี้เราก็ได้อะไรแล้วครับ โน่นน่ะข้างหลังนะครับ
ข้าวต้มถ้วยทอดครับ
ข้าวต้มกล้วยทอด
ไปไปเลย
<laughs> ไป ไปกันเลยครับถือไปด้วยว่ะเยอะไปทำไมแต่ตัว โอ้ได้ข้าวต้มแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปปิ้งย่างหอมๆย่าว่าอะไร
ย่า
เออ
ย่าก็มีเตา
โอ้ย่าก็มีเนาะ
ย่าก็มีเตานี่
อ่ะ ขึ้นรถแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปปิ้งที่บ้านตากลางกันต่อนะคะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านตากลางแล้ว หมูเราตั้งแต่เมื่อวานนะคะไม่ยอมอาบน้ำเลย ชุดเดิมเลย โอ้ ดูข้าวต้ม ล้นออกจากถุงแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะ อ่าก่อไฟแล้วก็ปิ้งหอมๆนะคะ แล้วก็พาไปไว้ข้างหลังลูก
น่ากินนะแม่
เออน่ากินนั่นแหละ
น่ากินเลยนะแม่ อืมกินแล้ว
เอาไปเก็บไว้ก่อนครับแล้วก็ไปหาอาบน้ำไป
โอ
เปลี่ยนชุดอาจะใส่ไหมครับเสื้อใหม่เนี่ย
้
อ่ะเดี๋ยวให้หมูแบนเราไปอาบน้ำจัดการตัวเองก่อนนะครับดูวะน้ำไม่อาบแต่เมื่อวาน แล้วอยากได้เสื้อใหม่ด้วยนะ
อยากซื้ออะไรไปไหน
นี่
โอ้
อยากได้เสื้อเหมือนแม่อีก
แม่ขอครับขอกินได้ไหมอ่ะแม่
เอ้ยอยู่ข้างใน
อ่ะเดี๋ยวให้หมูแบนเราอาบน้ำสักครู่ก่อนนะคะหมูแบนเราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหพร้อมกับได้เสื้อใหม่นะครับอยาก
เออ
ไอ้เหี้ย
ได้มาก
ดู
จ้า
สังเกตดูที่สร้อยคอครับ
อ่ะ ทันทันทัน โอ้โห
อยากแกะเองเหรอแม่
ไหนครับโชว์โชว์เสื้อใหม่ก่อนครับโชว์เสื้อใหม่ก่อน โอ้โหสร้อยคอก็ยังอลังการ
ฮัลโหลครับ
เป็นยังไงเสื้อสวยไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าจุ้ย
สวยไหมครับ
สวยฮะ
โอ้อันนึกหน่อย
โอ้มองพักผ่อนมองพักผ่อนยำ
อืม
สวยไหม
ยำเว้น
สวยครับ นี่มาแกะอยากแกะ
โอ้ อะไร
อยาก
เฮ็ดยังอยู่อัน
นี่
อยากแกะ
มีกล่องด้วยใช่ไหมครับ
อยากแกะมีมีดจากไหน
หามีดมาไปอ่าเดี๋ยวมีพัสดุมาส่งด้วยนะคะในซุ้มของเรา
โอ้
อ่าเดี๋ยวให้หมูแบนหามีดมาแกะก่อนค่ะ
เร็ว
อ่ะได้อาวุธหรือยังครับ
เราเป็นคนเปิด
เอาเองจะเป็นปืนเอา
อ่ะหมูแบนจะเป็นคนเปิดเองนะคะวันนี้ไหน
อ่าเชิญครับเชิญครับ
มีจากไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังก่อน
อ่านก่อนว่ามาจากไหนหมูแบนมาถึงก็มีกล่องพัสดุรอรับเลยนะคะนี่
ห้ามอะไร ห้าม
ห้ามอะไรอ่ะ มีที่มาที่ไปไหมครับ
นี่เขาไม่ห้ามอะไรนี่
ห้ามอะไรอ่ะสะกดสิครับ
นวมินทร์
ยอโอโย
อืม
ห้าโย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 น
เออห้าม
ห้ามโยน
เออเริ่มอ่านออกแล้วครับเอ้า
ขอไม่ใช่ขอ
ขอนอมอ
ของ
ขอนอโอมอ อ่าเร็วๆปู
ขนมกรอบบู อันนี้มาจากทางกรุงเทพนะครับมาจากกรุงเทพไม่รู้ว่าใครส่งมาให้นะครับนี่เ
อืมอ่ะแกะเร็ว
จะแกะแล้วนะพ่อ
พราะว่า
อ่า
เป็นขนมนะครับนี่จาก บึงบึงกุม
เออพอเจาะ
กรุงเทพมหานครนะครับมา เปิดเปิดเปิดระวังเตก
ระวังนะ
ดีทำไมไม่
มือนะโอ้โอ้ อืมอืมคือครับ
เอาลองให้ว่าสิ
<laughs>
ขับไม่เข้า เอาเฮ้ย
เองไม่มีวิชาเหมือนเขา
รู้แต่กินครับแต่ไม่รู้เปิด
รู้จะกิน
เด็ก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 โง่ในวันนี้
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้
โอ
นี่อะไรเนี่ย
้ เต็มกล่องเลย
โอ้
คืออะไรครับ
มา
ขนมปังกรอบ
ขนมปังกรอบ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีดูสิมีรสช็อกโกแลตด้วย
หืมช็อกโกแลตโบ
อืม นั่นเออมันมีคนละรส
อ่าจะเอารสไหนครับงานกินรสไหน
เราชิมดูนี่
อ่ะชิมรสหนึ่งก่อน
มาแกะให้แกะเองก็ได้ครับอ่ะ
อ่าต้องขอขอบคุณนะคะขนมของฝากมาถึงซุ้มน้ำเงินของเรานะคะ
อ่า
กรอบ
กรุบกรุบกรุบเลย
จากไหนไม่รู้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ด้วย
โอ้
โอ้ไหน ชิมดูนะครับเอ้า
กรุบ
อืมกรอบไหมครับ กรอบไหม
อื
รสชาติเป็นยังไงครับ
ม
เอาตอนนี้ตอบรสชาติยังไม่ได้ครับ
โอ้โห
เอารสชาติครับรสชาติ
หวาน
ไม่พูดครับ
มัน หอม
อืม
กรอบ
แข็ง
<laughs> เอาก็ขนมกรอบมันก็แข็งอะเนาะ มันจะกรอบได้ไงโอ้
อ้าวคือครับ อืม
เอาเอาเอา
อ่าคนชิมครับ
มาเดี๋ยวเรากินขนม อ่าอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวเราค่อยมา ย่างเลยครับ
ย่างอ่า ข้าวข้าวเหนียวครับ
ย่างข้าวเหนียว <laughs> หอมหอมไม่ได้แล้วเมื่อกี้
อืม อืม
อืม ไหนไม่ได้
แทน
ไม่ได้แข็งแน่นอนอ่ะ ง่วง
คนฟันไม่ดีครับ
อืม อืมดูฟังจากเสียง อืมมันมัน
อืมมันหอมนะครับ
อันนี้รสเนยแน่นอนเนาะเนาะ อืมอืมเอ๊ะเอ๊ะเห็นแต่ปาก
อืม
ลองน้ำลายไหลอ่ะ
แล้วก็
หืม
ลองน้ำลายไหลครับ
อืมลงน้ำตาไหล
อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับขนมของฝากนะคะ
อืม อร่อยมากครับขนมกรอบ
อืม
นี่ก็น่าจะเป็นอาหารของพี่แพนนะครับ
อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
อ่า
อืมเดี๋ยวเรารอ เอาข้าวต้มมาให้พ่อชิมสิงะข้าวชิมยัง
กินแล้วครับกินแล้ว
ตอนนี้
แพน
คนที่จะกินเยอะที่สุดก็คือใครครับ
ที่แพ้แพ้แพ้
อ่ามาแล้วครับเจ้าของขนมถ้ามาบ้านเราอะ
เอาไปตาพดไป
เขาไปไหนครับ
เอาไปฝากตะพดครับ พูดเลยว่าโอ้
โอ้ยตะพดครับ
เอาไปฟังแล้วพ่อครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้วหันหน้ามาหน่อยครับ ของฝากของฝากครับ <laughs> มีดนตรีไปด้วยนะคะ
โอ้
โอ้หนูน้อยเนาะ <laughs> เออเมื่อวานไม่อาบน้ำทั้งวันนะคะ ดูมาถึงนี่โอ้เห็นเห็นเสื้อใหม่ก็อยากใส่โอ้เดี๋ยวต่อต่อไปอาจจะจอยแล้วครับ
โห
ตอนนี้ เพราะว่าอะไร ฮะ
หนักงา
หนักงา <laughs> โอ้โหนี่งาของใครครับ
พ่อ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  ซอยเซซิงสี่
ฮะ
พ่อสี่ครับ
พ่อเสกนะครับโอ้โหห้อยงาพ่อเสกนะคะ ดู ต่อต่อไปเดี๋ยวร่างกายก็จะหนักเดี๋ยวก็จะจอยลงจอยลงนะครับ ใช่ไหม เนี่ย
แต่ว่านะ
ห้อยห้อยใหญ่กว่าพ่ออีกไหนพ่อขนาดไหนอืม เออดูครับดูลูก โอ
ยังไง้
หายากมากเลย ถ้ามีคนขอให้ไหมครับ
อืมไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เพราะว่าเป็นอะไร
ของหายาก
เป็นของหายากอ๋อแบรนด์ก็ชอบใช่ไหม
อืม
ถูกใจไหมครับ นี่ทำแบบนี้มา
นึกใจ
อืม
<laughs>
จะห้อยตลอดไหมครับ
ให้ตลอดครับ
ไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้ให้ไป
โอ้ห้อยตลอดไม่ได้เนาะใช่ไหม
เพราะว่ากลัวหายนะครับกลัวเด็กยังไม่รู้รับผิดชอบนะครับ
ว่าหายอันตราย ตัวเองยังเป็นเด็กอยู่
อืม อย่างนี้แล้วก็พ่อจะเป็นคนห้าห้อยเองนะครับ
ฮะเอาพอจะห้อยรอก่อน
ห้อยเอง ห้อยรอโตโตเป็นเบาแล้วค่อยไม่เอานะครับ
จน จนกว่าอ่าหมูแบรนด์จะโตเป็นนม
ครับ ถ้าได้เมียแล้วค่อยมาเอานะครับ
ดีไหม
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาเมีย
เอา
<laughs>
คุณ
อ่ะ
เออ
คาเฟ่
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ อ่ะ หมู
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับ ไม่ทำไมต้องพูดตามเนี่ย ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนั่นเอง
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ